สวัสดียามบ่ายค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มัทสิมากินตำบักหุ่งกับข้าวปุ้น แล้วก็นี่ทีเด็ด ได้มาจากเขื่อนอุบลรัตน์ ปลาส้ม กระเทียมตอนใหญ่ๆ ฮองท้องจักบาดก่อน ฮองท้องก่อนจั่งกินตำบักหุ่ง เอาบักกอกออก กินข้าว มื้อนี้บ่ตำเผ็ดปานใดจ้ะ แสบท้อง ส้มปลาขาว ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ